แคนหายไปไหน
เฮ้ยนั่นไง
มันโยนลงน้ำแล้ว
หาดหนูเห็นเราเป็นโรคกลัวนานหรือยังไง
พวกเราก็กลัวจริงนะเนี่ยจะทำไงดี
เจ้าทั้งสองคนสังเกตการณ์ที่ศาลาโอเจ้าหนูตัวนั้นมุ่งหน้าไปที่แยกมันใครประจำการที่จุดนั้น
มาแล้วครับสิบเอกเซนโลพร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับนี่มาเจอกันหน่อยบักหนูจัดงามมานี่แกบังอาจเอาแขนสุดล้ำค่าไปทิ้งลงน้ำเดี๋ยวเตะให้ส้วมแตกเลยเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโฮจี้สัตว์อีพอไอเมมันติดพัดลมด้วย มันมีจรวด
เข้มแข็งไว้เซโร่อย่าลืมว่าเจ้าเป็นแมวก้าวล้านชิงเจ้าหนูคอปเตอร์มุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟลอยฟ้ามีใครอยู่ที่นั่นมั่ง
หญิงแคทพร้อมเสมอเข้ามาเลยไอ้พวกหนูจิตป่วนกระสุนง่อยๆของแกไม่ระคายกรงเล็บบุกผาของฉันหรอกอย่างนี่แน่ เบาหวิวลอยละล่องชาติหนูตัวน้อยๆลอยกลับหลุมอุจิเธอไปชิวชิว
ใต้น้ำพบวัตถุเป้าหมายแล้วจิงเจอร์บานาน่าเตรียมการค้นหา
เห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมจิงเจอร์
ไอ้พวกมันจีโน